ครับหลังจากที่ทำการแก้ไขอัดจาระบีนะครับลูกเบี้ยวเบรกเข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเวลาที่ผ้าเบรกทำงาน นะมือลิงเบรกมันจะดีดกลับไหมนะ ดูดีๆนะครับอันนี้ผมจะกดมือลิงเบรกนะ ปล่อยแล้วมันก็จะดีดกลับแบบนี้ถ้าเบรกปกตินะครับ แต่ถ้ากดลงแล้วนะครับ มันไม่ดีดกลับ นั่นหมายความว่าเบรกของเราติดนะครับลูกเบี้ยวเบรกติดล้อจะฝืดรถจะไม่มีกำลังรถกินน้ำมันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือนะครับวิธีการนะครับซ่อมแซมแก้ไข นะครับสำหรับรถที่มีอาการล้อฝืดเบรกติดนะครับ ก็แก้ไขง่ายๆ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับเด้งดึบเด้งดึบแบบนี้เลยนะครับนี่ นะ นี่นะครับ ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คง่ายๆเบื้องต้นนะครับ เบรกของเรามันจะต้องดีดได้แบบนี้นะครับทุกท่าน